สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ช้างก็จะเอาเลขดับบนที่เดินยาวเช่นกันนะคะ เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะคะ มาเรามาดูกันอีกสูตรหนึ่งนะคะ ดับบนนี่ก็สำคัญเช่นกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาดับเอาอยู่เราก็ประหยัดงบไปอีกตัวหนึ่งนะคะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังกันเลยนะคะ มาขออธิบายสักนิดหนึ่งนี่จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็นี่จะเป็น89นี่จะเป็นเลขคงที่นะคะ มาเรามาบวกกันนะคะ99ก็8นะคะ ก็เป็นยังเป็น8อยู่ค่ะ8บวก9ก็เป็นลงท้ายเลข7นะคะ7บวก8ก็ลงท้ายเลข5ค่ะ ก็เข้าที่ เอาอยู่ที่เลข5นี้นะคะ งวดแรกนี้ก็เอาอยู่นะคะ มาดูงวดที่2กันค่ะ0บวก9นะคะบวก7ก็เป็น16นะลงท้ายเลข6 6บวก9ก็ลงท้ายเลข5นะคะ5บวก8ก็ลงท้ายเลข3ค่ะ เอา3มาวาง ก็นี่เอาอยู่นะคะออกที่757นะคะ มาดูงวดที่3กันค่ะ7บวก5นะคะก็เป็น12บวก7ก็เป็น19ลงท้ายเลข9 9บวก9ก็เป็น8นะ8มาบวก8อีกทีนะคะก็ลงท้ายเลข6ค่ะ ก็เข้าเป็นงวดที่3นะคะ สูตรอันนี้ก็เขาก็เดินยาวอยู่นะคะแต่ว่าพี่ช้างเพิ่งเอามาลงเป็นงวดแรกนะคะก็เห็นเขายังเดินดีอยู่ก็เลยเอามาฝากมาเป็นแนวทางนะคะ ก็มาบวกกันต่อค่ะ5บวก4ก็ลงท้ายเลข9 9บวก3 9บวก4ก็ลงท้ายเลข3ค่ะเอา3มาบวก9ก็เป็น12นะบวก8ก็ลงท้ายเลข0นะคะ ผ่านเป็นงวดที่ 4 ค่ะ มาดูมาบวกกันต่อนะ9บวก7ก็เป็น16นะคะ บวก9อีกทีนะคะก็เป็น25นะคะลงท้ายเลข5นะ5มาบวกเอา9อีกทีก็ลงท้ายเลข4ค่ะ บวก8ก็ลงท้ายเลข2นะคะ เป็นงวดที่5นะคะมาดูงวดที่6กันนะ บวก0บวก6นะบวก3ก็ลงท้ายเลข9 9บวก9ก็เป็น18นะเอา8มาบวก8ก็ลงท้ายเลข6นะคะ เฉียดไปแต้มเดียวแต้มเดียวนี่นะนี่ มาดูอีกงวดที่เพิ่งออกไปนะคะรางวัลที่1นะก่อนหน้านั้นแล้วก็เอามาวางค่ะ3บวก9ก็เป็น12บวก5ก็เป็น17นะลงท้ายเลข7 7บวก9ก็ลงท้ายเลข6นะคะ6บวก6บวก8นะคะก็เป็นลงท้ายเลข4ค่ะ เห็นไหมคะเฉียดไปอีกแต้มเดียวนะคะก็ดับเอาอยู่ค่ะ อันนี้ถ้าเพิ่มแต้มก็เป็นรางวัลที่1อันนี้ลดแต้มก็รางวัลที่1นี้ลดแต้มก็รางวัลที่1เดี๋ยวเราดูงวดนี้กัน งวดที่จะออกนี้นะคะ เอารางวัลที่1มาวางเลข6นะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะก็นี่เป็นเลขคงที่ค่ะ ก็เป็นลงท้ายเลข9นะคะ บวก6บวก0บวก3ก็เป็น9 9บวก9ก็เป็น8นะ8บวก8บวก8ก็เป็น16นะก็ลงท้ายเลข6ค่ะ ก็ดับตัวนี้นะท่านผู้ชมถ้าตามความจริงอ่ะถ้าตามความจริงก็คือ ถ้าคำนวณจริงๆอ่ะเลข8เขาก็ดับนะคะ แต่ว่าเราก็เอาหยิบจับที่สูตรที่มันน่าเชื่อถือเอามา ประมาณนี้ก่อนก็พอนะคะพี่ช้างว่าถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นเลขดับทั้งหมดนะคะนี่ดับ2ตัวนี่ก็2ตัวนี่ก็2ตัวนะคะเลข5ก็เมื่อกี้ที่เราลงไปก่อนหน้านั้นนะคะนี่ก็จะเป็นตอนปัจจุบันตอนนี้นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าดับทั้งหมดเท่านี้นะก็ เหลือทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเรามาคำนวณอีกทีนะตัวนี้ก็ดับนะคะถ้ามีอีก3สูตรนั้นพี่ช้างก็เลยว่าไม่น่า เชื่อถือนะคะ3สูตรนั้นก็เลยถ้าคำนวณจริงๆตัวนี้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 นะคะก็มันก็ไม่เหลือนี่นะมันก็เหลือแค่เลข0เลข1อ้าวมีประมาณนี้มันจะใช่หรือใช่ไหมคะ มันจะเบิ้ลหรือจะหาม มันคงไม่เบิ้ลไม่หามหรอกค่ะ มันไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องหาม ก็ดีแล้ว ดับตัวนี้ก็เอาเลข 9 มาแทนนะคะ เลข 9 มาแทนนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกัน เด่นบนล่างกันนะคะ มาทั้งบนและทั้งล่างนะคะ มาบนและล่างกันนะคะ แล้วก็จะมีหน่วยล่าง ความจริงพี่ช้างก็สรุปเช้าไปหน่อยนะคะ งวดนี้นะคะ วันนี้ก็เพิ่งเป็นวันที่ 10 เองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตามกันคลิปอื่นๆ กันนะคะ ใจเย็นหน่อยนะคะ ไอ้ที่อะไรสำคัญสำคัญก็ลงไปบ้างแล้วนะคะ ก็ติดตามไว้เผื่อแบบกลัวเขายังมีอะไรนะ ตัวเด่นๆ ตัวดีๆ เราก็ไม่รู้เนาะ ก็หาไปเรื่อยๆ นะคะ ก่อนที่เขาจะออกเราก็หาไปเรื่อยๆ นะคะ ก็ขอให้โชคดี ขอให้เฮง ขอให้ปังกันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ